สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆทุกคนจ้า จากโสริยาคนสวนจ้า จ้าคิดถึงทุกคนจ้า คิดฮอดเด้อจ้าคิดฮอด เพื่อนๆจ้า แต่ยอดบ่มีจมูกจะมี แต่ใจมันใหญ่จ้าเพราะอะไรอ่ะคิดถึงพี่ๆนี่แหละคิดถึงเพื่อนๆนั่นแหละพี่ๆจ้าแต่คนรู้จักกันในเฟซบุ๊กจ้ารู้จักกันคลิปเรียวจ้า ก็เลยเลิกเล่นไม่ได้ใจก็ต้องสู้แหละจ้าสู้แล้วจ้าสู้จะเพราะอะไรอ่ะ จะได้ นะ จะได้คุยในโทรศัพท์นั่นแหละ <laughs> โอ้ยพอพ่อแม่พี่น้องสนุกจ้าจัดไปเลย ห้ามท้อห้ามถอย